สายใยกระทู้ออนไลน์ตอนนับถอยหลังเลือกตั้งเทศบาล ในปัจจุบันการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นทำให้เรื่องของท้องถิ่นเป็นเรื่องใกล้ตัวโดยเฉพาะเทศบาลหน่วยงานที่ใกล้ชิดประชาชนมากที่สุดได้เป็นส่วนหนึ่งในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เปิดโอกาสให้ทุกคนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาท้องถิ่นของตนเองมากขึ้น อาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้ได้มีการกำหนดให้มีการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลพี่น้องประชาชนเป็นส่วนหนึ่งของการร่วมพัฒนาและคัดสรรบุคคลดีๆเข้ามาเป็นนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลเพื่อพัฒนาท้องถิ่นต่อไป การเลือกนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลจึงถือเป็นหน้าที่สำคัญของทุกคนที่เลือกสรรคนดีเข้ามาบริหารพัฒนาท้องถิ่นให้เจริญยิ่งขึ้น
จำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในในครั้งนี้นะครับ จำนวนทั้งสิ้น สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด คน เทศบาลเมืองกระทู้นี่เรามีการแบ่ง เขตเลือกตั้งออกเป็นสามเขตนะครับมีหน่วยเลือกตั้งจำนวนทั้งสิ้นสามสิบเจ็ดหน่วยเลือกตั้งนะครับครอบคลุมทั้งตำบลกระทู้ครับ ในฐานะที่ที่ผมเป็นประธานกรรมการการเลือกตั้งของ เทศบาลเมืองกระทู้ในครั้งนี้นะครับเราก็ได้มีการประชุมเจ้าที่นะครับเราได้มีการประชุมกับผอ.ผู้อำนวยการการเลือกตั้งของเทศบาลเมืองกระทู้นะครับเพื่อจัดเตรียมความพร้อมในครั้งนี้เนี่ย ให้สะดวกราบรื่นแล้วก็ ยุติธรรมมากที่สุดนะครับโดยในส่วนนี้เนี่ยนะครับในด้านกำลังคนเนี่ยในการที่จะเข้ามาร่วม ในการจัดการเลือกตั้งในครั้งนี้เนี่ยเราก็ได้มีการเตรียมความพร้อมไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจำนวนคนเนี่ยไม่มีปัญหานะครับเราจัดการเตรียมไว้พร้อมไปหมดแล้วนะครับในเรื่องของมาตรการในการป้องกัน โควิด สิบเก้า นะครับซึ่งถึงแม้ว่าจังหวัดภูเก็ตเนี่ยมันจะไม่มีการแพร่ระบาดในช่วงนี้แต่ว่านะครับเราก็ยังเน้นให้ความสำคัญกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับโดยการจัดเตรียมสถานที่นะครับจัดเตรียมทางเข้าออกในหน่วยเลือกตั้งตามที่คณะกรรมการการเลือกตั้ง ของจังหวัดภูเก็ตกำหนดมานะครับรวมทั้งมีการจัดเจ้าหน้าที่อสมนะครับคอยวัดตรวจวัดอุณหภูมิของพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่มาเลือกตั้งนะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับอยากจะฝากพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับถ้าท่านมาเลือกตั้งในครั้งนี้นะครับก็ขอให้ท่านสวมแมส มาด้วยนะครับสวมแมสเข้าคูหาการเลือกตั้งด้วยนะครับจะเป็นพระคุณมากๆนะครับ เบื้องต้นเลยก็พื้นฐานนะครับก็คือบัตรประจำตัวประชาชนของท่านผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งหรือถ้าไม่ใช่บัตรประจำตัวประชาชนก็เป็นบัตรข้าราชการนะครับทุกประเภทนะครับได้หมดที่มีหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนอยู่ในในบัตรข้าราชการนั้นด้วยนะครับสามารถเอานำมาใช้ได้หมดครับ ผมนะครับอยากเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาว ตำบลกระทู้นะครับ ได้ร่วมกันออกมาใช้สิทธิ์ใช้สิทธิ์ใช้เสียงของท่านนะครับ ในการเลือก ผู้นำของเรานะครับ เพื่อมาช่วยกันบริหาร ตำบลกระทู้ให้มีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปนะครับ ขอขอบคุณมากครับ
อาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้ อย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง รับบัตรสองใบ เลือกนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาล โปรดสวมหน้ากากอนามัย วัดอุณหภูมิ และสแกนไทยชนะ ก่อนเข้าคูหาลงคะแนนเลือกตั้ง